สมรส เอาสิ เอาสิ ขออนุญาตเชิญ คุณอุ๊งอิ๊งและคุณทิมพิธากล่าวไทย
ว่าไงครับกรุงเทพมหานคร พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย การที่เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ คือการส่งสัญญาณไปทั่วโลก ว่าประเทศของเรา ขับเคลื่อนด้วยความรัก ไม่ใช่ความกลัว และเรากำลังส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า ความหลากหลาย คือจุดแข็งของประเทศนี้ ไม่ใช่จุดอ่อน และเรากำลังส่งสัญญาณไปว่า ความรักก็คือความรัก และความรักต้องชนะ และเมื่อผม กับคุณอุ๊งอิ๊ง พรรคเพื่อไทย กับอีก6พรรคที่เหลือ เราจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สมรสเท่าเทียม ผ่านแน่นอน รวมถึงการรับรอง ว่าไมค์อันนี้ใช้ได้แล้ว รับรองอัตลักษณ์ทางเพศ สวัสดิการทั่วหน้าสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเพศอะไร เชื้อชาติอะไร หรือศาสนาอะไร ประเทศของเรา ยินดีต้อนรับทุกคน อย่างปลอดภัย อย่างมีอิสระ และพวกคุณทุกคน เป็นตัวของตัวเองได้แน่นอน และเมื่อวันนั้นที่ผมกับคุณอุ๊งอิ๊งร่วมมือกันเมื่อไหร่ พอกันทีครับกับคนที่รักในอาชีพของตัวเองแต่ไม่สามารถทำงานได้ คนที่รักความเป็นครูแต่ไม่สามารถเป็นครูได้เพียงเพราะเพศสภาพของเขา และเพศกำเนิดของเขาไม่ตรงกัน พอกันทีครับกับสังคมของคนที่ต้องการจะสร้างบ้านร่วมกัน ต้องการจะสร้างชีวิตร่วมกัน แต่พวกเขาทำไม่ได้ เพียงแค่ว่าความรักของเขาโดนบอกว่าไม่เหมือนกับคนทั่วไป พอกันทีครับกับบทสนทนากันน่าอากระอักกระอ่วนใจ กับผู้ปกครองกับพ่อแม่ของตัวเองบนโต๊ะอาหาร เพียงเพราะว่าเสียงข้างในของเขาไม่ตรงกับเสียงที่พูดออกมาจากปากของเขา และแล้ววันนั้นครับ วันที่เราจะส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า Pride Month ไม่ใช่เป็นแค่เดือน ไม่ใช่เป็นแค่การเดินพาเหรด แต่เป็นคุณค่าที่พวกเราเชื่อร่วมกันทั้งสังคม เหลืออีกนิดเดียวเท่านั้น ตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ เอาขึ้นวาระประชุมครม.เอาเข้าประชุมสภา ผมไม่แน่ใจว่ามันจะราบรื่นแค่ไหน แต่ผมขอสัญญากับทุกคนในที่นี่ครับ ว่ามันจะคุ้มค่าแน่นอน แล้วเมื่อถึงเวลานั้น เรามาเปลี่ยนประเทศไทยไปด้วยกัน เปลี่ยนเอเชียไปด้วยกัน แล้วเรามาเปลี่ยนโลกนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ
ขอเสียงให้กับทีมพิธา เรายังมีอีกหนึ่งคน เรายังมีอีกหนึ่งคน ขอเสียงดังๆให้คุณอุ๊งอิ๊ง